วันนี้เราก็มา
โรเบิร์ต แก่นนรสิงห์เมื่อเอ่ยถึงชื่อยอดมวยไทยคนนี้แล้วเชื่อว่าคอมวยในอุดรคงไม่
ทำซุป หมากลิ้นฟ้าเนาะ ซุป ซุปหมากลิ้นฟ้า อร่อยนะซุปหมากลิ้นฟ้า
โรเบิร์ตเป็นยอดมวยไทยจากจังหวัดขอนแก่น
ลิ้นฟ้า
เป็นมวยที่ฝีไม้ลายมือหลักเหลี่ยมระดับเซียนแล้ว
หรือว่า หมากลิ้นไม้
โดยเฉพาะลีลาการเตะของเขา
ลิ้นฟ้าน่าจะอร่อย
เซียนมวยสายนั้นบอกว่าเขาเป็นมวยไทยที่เตะได้แข็งมากที่สุดของยุค
ไม่ได้กินนานแล้วนะ พี่น้อง
ของ
กินอร่อยมากนะ
ฉายาโรเบิร์ตก็คือไอ้ปืน
มันคือซุปลิ้นฟ้า
เนื่องจากการซ้อมอย่างหนักคือเป็นคนง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา ต่อมาเขาก็ได้ฉายาว่ายอดหอกการเสียบมวยจากโรเบิร์ตก็มีโปรแกรมชก
แบบเขาเรียกว่าก้อยนั่นนะพี่น้อง ก้อยลิ้นฟ้า
และเข้าออกเป็นประจำ
หรือว่าก้อย
โดยด้านรถไทยแต่เมื่อเข้าบ้านไม่ได้
หมากลิ้นไหมก้อยลิ้นไหม
โรเบิร์ตถึงขั้นเข้าไปนั่งเอาเทแช่น้ำในโอ่งเพื่อให้โรเบิร์ตชกได้โรเบิร์ตมีฝีมือ
อร่อยจริงๆนะ ไม่ได้กินนานนาน
ที่แปลกประหลาดคนหนึ่ง
ชิมก่อน
เวลาจะไม่เก่งก็ไม่เก่งเลย แต่ถ้าช่วงไหนฟิตซ้อมเต็มที่เขาจะเก่งที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้
อืม
และสังเกตจากไฟต์ที่เขาสอนโรเบิร์ตชกมา
อร่อย เหมือนก้อยกุ้งเลยพี่น้อง
อย่างน้ำตาวัวน้องที่ผามืดและแสนราคา
อืม ขอบคุณค่ะเอฟซี
ทั้งๆที่เห็นรางวัลเป็นยอดมวยไทยในขณะนั้น
ขอบคุณค่ะ แค่นี้แหละค่ะ
และเป็นนักชกยอดเยี่ยมของสนามมวย